สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องมาดามลาเต้กันนะคะ และบูมน้อยที่ได้มีการเกิดประเด็นขึ้นโดยเฉพาะมาดามลาเต้ ถือได้ว่าบาปกรรมมีจริง ใครทำอะไรไว้ก็ได้รับผลกรรมนั้น และล่าสุดนั้น เขาก็ได้มีการจับโป๊ะ โดยมาดามลาเต้นั้นได้มีการจ้างวาน ให้คนมาทำร้ายบูมน้อย โดยบูมน้อยได้บอกว่า ยืนยันว่ามาดามลาเต้ สิบแปดมงกุฎกับนางเกต นั้นเป็นคนเดียวกัน เพราะถ้าหากว่ามันไม่ใช่คนเดียวกัน แล้วทำไมเวลาที่ทีมงาน เอฟ ซี ทนายประชาชนได้มีการพูดและขุดคุยกัน ทำไมมันถึงร้อนตัวขนาดนี้ และบูมน้อยยังให้ทีมงานทนายเอาเลขบัตรประชาชน ของนางเกตหรือมาดามลาเต้ ไปตรวจสอบที่สถานีตำรวจ ซึ่งผู้หญิงคนนี้นั้น ทีมงานทนายประชาชน ก็ได้มีการโทรติดต่อมาหาบูมน้อย แล้วว่า ลาเต้กับนางเกตเป็นคนเดียวกันและที่ออกมาพูดบูมน้อยได้บอกว่าจะเปิดคลิปเสียงให้ฟัง เรื่องมันเกิดมาจากมาดามลาเต้ ได้มีการไลฟ์สดในช่องของตน แล้วได้ประกาศ รับสมัครคนที่มาจากกระทืบบูมน้อย โดยให้ เอฟ ซี ที่ได้เข้าไปฟังเมื่อวาน ให้ทิ้ง ไอ ดี อยู่ในไลฟ์สดซึ่งเป็นการผิดพลาด ที่เห็นได้ชัดเจนคนที่ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ในโทรศัพท์ บูมน้อยได้บอกว่าได้เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว เก็บเป็นหลักฐานไว้หมดแล้ว บังเอิญ ตรงที่ไปโป๊ะก็คืออยู่ที่โป๊ะโป๊ะหนึ่ง คือ เอฟ ซี ทางแม่น้องชมพู่เขาก็ได้ให้ ไอ ดี กับมัน แล้วมันก็ได้ร่วมกับพวกสารเลว ชาติชั่วในแก๊งของพวกมัน และมีการติดต่อมาหากับบุคคลคนนี้ ซึ่งพี่คนนี้นั้นเขาก็ได้เป็นลูกตำรวจ ซึ่งบาปกรรมนั้นมีจริง พี่คนนี้เป็นลูกของตำรวจ และเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ โดยเกิดจากความชะล่าใจว่า คิดว่าคนที่เข้าไปฟังหรือคนที่ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ นางมาดามลาเต้ คิดว่าพวกที่เข้ามาฟังตนนั้นเป็น เอฟ ซี ฝั่งของตัวเองทั้งหมด และทีมงานของมาดามลาเต้ได้ติดต่อมาอย่างพี่คนนี้ พี่คนนี้ก็เลยได้ติดต่อมาหาบูมน้อย ซึ่งเป็นการมองว่าเป็นการล่อซื้อซะมากกว่า พี่คนนี้อยากจะดูลาดเลา ว่ามันจะมีการติดต่อมาไหม มันจะทำยังไงกับบูมน้อย แล้วมันก็เลยมีคลิปที่หลุดออกมา ซึ่งสามารถเข้าไปฟังที่ช่องพี่ตาแฟมิลี่ และช่องของแอดเนย การกระทำแบบนี้ เป็นการกระทำที่อับปีมาก สิ่งที่ทีมงาน เอฟ ซี ทนายได้นำไปลงนั้น บูมน้อยได้บอกว่า และยืนยันว่ามันเป็นคนคนเดียวกัน หนีหมายจับและอายุหมายจับก็เหลือตั้ง สิบแปด สิบเก้า ปี เอาเป็นว่าเราไปรับฟังรายละเอียดที่ทางคุณบูมน้อยได้มีการพูดถึงนางมาดามลาเต้ และได้มีการเปิดคลิป ให้ฟังกันนะคะ และก่อนที่พวกเราจะไปรับฟังนั้น ก็ต้องขอขอบคุณคลิปเสียง จากช่องบูมน้อยร้อยเอ็ด กันด้วยนะคะ
ดำถ้ามึงมาเล่นกับกูนะเดี๋ยวกูจะให้สื่อเล่นแล้วก็จะเอาหัวข้อเนี่ยเอาชื่อของมึงเนี่ยแล้วก็เอารูปถ่ายของมึงเนี่ยผู้หญิงคนชื่อสศิพรเนี่ยแล้วมีการเปลี่ยนชื่อเป็นปานวาดเนี่ย เอาให้ข่าวเขาเล่นนะกูอยากจะรู้นะว่าถ้าเกิดว่าข่าวออกไปปุ๊บเนี่ย มึงจะดิ้นอีกมึงจากที่ดิ้นอยู่แล้วเนี่ย มึงจะมึงจะอยู่ยังไงนะถ้าเกิดว่ามึงมาเล่นกับกูเนี่ยมันทำให้ชีวิตมึงเนี่ยอยู่แคบขึ้นกูบอกเลยนะคนที่หนีหมายจับนะขนาดผู้กำกับโจ้ยังไปไม่รอดนะ ขนาดผู้กำกับโจ้ยังหนีไปไม่รอดแล้วมึงคือใครมึงมันก็เป็นแค่สิบแปดมงกุฎครั้งหนึ่งเคยไปหาแดกอยู่พัทยา บอกเลยนะครับแก๊งพวกนี้มันทำเป็นสิบแปดมงกุฎใช่ใช่เจ๊ส้มโอบอกว่าพี่รอกระทืบอยู่มาเลยค่ะถ้าไม่ตายค่ะตีนใช่ครับ สวัสดีพี่เหมียวเหมียวครับอ่ะเดี๋ยวบูมจะเปิดคลิปเสียงนะมันมีการ จ้าง ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ add ไลน์มาหาผมหน่อยแล้วผมจะเอาลิงก์ไลน์อีคนเนี้ยซึ่งเป็นสมุนอีมาดามเนี่ย อีคนนี้นะใช้ชื่อไลน์ชื่อว่า นง N O N G แล้วผมจะอีนี่คือเป็นตัวตั้งตัวตีของอีสัตว์นรกสิบแปดมงกุฎอีหมาดำเนี่ย แต่ผมยืนยันเลยว่าอีเกตกับอีหมาดำคนเดียวกันครับคนเดียวกันนะครับสืบมาแบบชัดเจนเลย เนี่ย อีหมาดำเนี่ยให้อีนี่นะครับให้อีนี่ เป็นคนมาจ้างวานให้คนมากระทืบบูมน้อยแล้วอีหมาดำเนี่ย ส่งคลิปเสียงผ่านอีนี่มาอ่ะฟังคลิปเสียงนะครับ เปิดคลิปเสียงก่อนนะ มันบอกว่าจะให้บูมน้อยเนี่ยอ่ามันบอกว่าจะ จะให้คนเนี่ยมาเรียกบูมน้อยออกจากบ้านแล้วทำเป็นมาซื้อเสื้อซื้อผ้ากับบูมน้อยแล้วก็มากระทืบบูมน้อยให้เลือดกบปากแล้วก็ไปเอาเงินจากพวกมันนะบอกเลยนะอีหมาดำเล่นกับใครไม่เล่นมึงมาเล่นกับกูรอบนี้แหละเดี๋ยวกูจะให้สื่อมวลชนเขาเล่นกูบอกเลยนะ เพราะว่าตอนนี้คือผมมั่นใจมากว่าอีสศิพรเนี่ย หรือว่าอีเกตเนี่ย อีสิบแปดมงกุฎเป็นคนเดียวกันกับ อีหน้ากากอีชาติชั่วคนนี้ นะ ฟังคลิปเสียงนะขอบพระคุณพี่ตาแฟมิลี่นะครับ
มาดามราเต้นะคะ คุณไปถึงหน้าบ้านเขา คุณมีวิธีโทรหาเขาไหมว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหน จะซื้อสินค้าจะเลือก บอกเลยแล้ว คุณไปถึงหน้าบ้าน ถ่ายรูปหน้าบ้านส่งมาให้เรา เราจะส่งเงิน เราจะโอนเงินออนไลน์ ก่อนครึ่งหนึ่งพอคุณเรียกมันออกมากระทืบเลือดกบปากถ่ายรูปมาแล้วจ่ายเลย กี่ส้นตีนละจ่ายให้
อ่าฟังอีกรอบนะครับนี่คือเสียงของอีหมาดำที่มีการสั่งให้อีเนี่ยซึ่งเป็นสมุนเนี่ยชื่อ E N O N G อีนงเนี่ยนะ มีการส่งคลิปเสียงไปหาคนที่ รับจ้างกระทืบบูมน้อย คือมันมีการไลฟ์สดใช่ไหมพอมันมีการไลฟ์สดปุ๊บผ่านช่องมันแล้วมันก็ อ่าประกาศว่าไหนใครที่จะ มีความประสงค์จากกระทืบบูมน้อยเนี่ย ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ในไลฟ์สดเลย อ่าแล้วทีนี้มันก็ให้ทีมงานของมันเนี่ยซึ่งอีเนี่ยอีอีนงเนี่ยมีการ add ไลน์ไปหาคนที่จะมากระทืบบูมน้อยแล้วเผอิญว่ามันไปตำส้นตีนคือไปตำ เอฟ ซี ฝั่งเรา ไปตำตำรวจไปตำลูกตำรวจนะอีมาดามมึงรู้ไหมคนที่ส่งข่าวมาให้กูนี่คือลูกร้อยตำรวจโทคนที่มึงติดต่อเนี่ย ให้รับจ้างมากระทืบกูเนี่ยแล้วทุกคนเขารักกูมึงเข้าใจไหมเขาอยู่ฝั่งแม่น้อง เขาอยู่ฝั่งแม่ผู้สูญเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็น เอฟ ซี ของพวกกู อ่าฟังอีกนะครับอีกรอบหนึ่งนะ
มาดามราเต้นะคะ คุณไปถึงหน้าบ้านเขา คุณมีวิธีโทรหาเขาไหมว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหน จะซื้อสินค้าจะเลือก บอกเลยแล้ว คุณไปถึงหน้าบ้าน ถ่ายรูปหน้าบ้านส่งมาให้เรา เราจะส่งเงิน เราจะโอนเงินออนไลน์ ก่อนครึ่งหนึ่งพอคุณเรียกมันออกมากระทืบเลือดกบปากถ่ายรูปมาแล้วจ่ายเลย กี่ส้นตีนละจ่ายให้